ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีกันตอนเย็นๆนะครับผมวันนี้ก็วันที่8นะครับผม8 มีนาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับผมก็พามาดูชุดแท้งน้ำพร้อมโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ชุดนี้ก็จะเป็นถัง 3,000 ลิตร 2 ใบนะครับพร้อม โครงสร้างเทปูนทุกอย่างนะครับผมก็จะเป็นของผมหมดทุกอย่างนะครับอันนี้ เราอยู่กันที่อำเภอเลาขวัญนะครับผม ตำบลหนองสโหนนะครับ ก็พี่น้องท่านใดนะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับผม อยากมาดูนะครับอยากมาดูฝีมือ ทีมงานของผมนะครับผมก็แวะเข้ามาดูได้นะครับผมก็ที่ตรงนี้ก็จะอยู่หลังฟาร์มหมูนะครับผม เป็นบ้านอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาดู หรืออยากเข้ามาชมนะครับผม ก็ โทรหาผมได้เดี๋ยวผมจะส่งพิกัดให้นะครับผมก็ ฝากผลงานอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็ชุดนี้นะครับผมลูกค้าก็จะล้อมรั้ว ตัวแทงน้ำด้วยก็ได้ให้ทีมงานของผมนะครับผมเป็นคนทำให้ นะครับก็อย่างพี่ท่านนี้นะครับผม ลูกค้าท่านนี้ก็ หลักๆนะครับพี่แกจะเอาไปปลูกนะครับผมเอาน้ำดันขึ้นแท้งแล้วก็จะไปปลูกต้นไม้นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มปลูกนะครับผม ก็คือแกเตรียมการนะครับผม ก็คือต้องเตรียมน้ำนะครับต้องเตรียมน้ำอย่างแรกเลยนะครับผมต้องมีน้ำก่อนที่เราจะปลูกอะไรนะครับ ก่อนที่เราจะคิดทำการเกษตรนะครับผมก็คือ1นะครับผมเราต้องมีน้ำก่อนเป็นอันดับแรก พอเรามีน้ำทุกอย่างก็จบครับผมก็คือเราจะปลูก ผักหรือปลูก อ้อยปลูกมันนะครับผมปลูกปลาได้หมดนะครับผมถ้าเรามีน้ำแหล่งน้ำแล้วนะครับผมสำหรับ น้ำตัวนี้นะครับผมก็ ลูกค้าก็ดูดจากสระนะครับผมสระของ พี่แกก็น่าจะอยู่ประมาณเนื้อที่ประมาณ4ไร่นะครับผมความลึกก็อยู่ประมาณ8เมตรนะครับ ลึกมากนะครับผม บ่อนี้ก็ ความจุน้ำก็ได้เยอะมีเยอะอยู่เหมือนกันครับเป็นแสนแสนลิตรแหละครับ แต่ก็ อนาคตถ้ามันแล้งหนักๆนะครับผมถามว่ามันพอใช้ไหม ภายในอนาคตมันก็อาจจะไม่พอใช้นะครับแต่ว่า ก็สำหรับถ้าเราจะเริ่มปลูกป่าอย่างปลูกป่านะครับผม มันก็ใช้น้ำไม่เยอะนะครับ เราปลูก เราใช้น้ำแค่รอบแรกนะครับผมพอปลูกแล้วก็ลดช่วงแรกๆที่มันกลัวมันจะตายนะครับ พอหลังจากที่ต้นไม้ได้ปี2ปีแล้ว เราก็ลดบ้างไม่ลดบ้างนะครับมันก็จะเจริญเติบโตได้สำหรับเป็นต้นไม้เป็นไม้ยืนต้นมันก็จะปลูกง่ายหน่อยนะครับ ก็ นะครับชุดโครงสร้างชุดนี้นะครับผมก็ความสูงอยู่ที่นะครับ8เมตร80นะครับผม ก็บันไดก็จะเป็น แบบขึ้นฝั่งเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะครับผม ครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็หลักๆเลยก็ คือเป็นการ test นะครับ test ระบบ test ลองน้ำลองอะไรนะครับผมก็ ยังไม่ผ่านนะครับผมก็บอกลูกค้าตรงๆนะครับว่า ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะครับผมก็เลยยังไม่ส่งงานนะครับก็คือนี่ครับ จะมีน้ำหยด ออกมาจากถังนะครับก็คือจะมีจุดต่อของท่อ PVC ที่ช่างเขาต่อ แล้ว เกิด กาวนะครับประสานกับเนื้อท่อไม่ดีนะครับ อย่างช่าง หรือลูกค้านะครับผมที่บางคนอยากเอาไปทำเองอยากเอาไปต่อเอง นะครับนี่จุดสำคัญเลยนะครับคือการต่อท่อ ก็คือแรงน้ำแรงดันของตัวน้ำมันจะเยอะนะครับผม ก็คือเราต้องต่อให้ดีนะครับผมขนาดเป็นช่าง ผู้ชำนาญการนะครับผมก็คือทำมาไม่รู้กี่ตัวแล้วแต่ก็ยังมีจุดบอดนะครับผมก็ ฝากนะครับผม ฝากถึงสำหรับลูกค้าคนที่กำลังอยากจะทำหรือว่าช่างบางคนที่ ทำแล้วเกิดปัญหานะครับผม สำหรับการแก้ปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งว่าเรามีวิธีแก้ยังไง นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูจุดรอยรั่วแล้วผมจะบอกวิธีแก้นะครับผมสำหรับคนที่มีถังน้ำแล้วต่อท่อแบบนี้แล้วนะครับผม แต่มันรั่ว เราจะไปตัดต่อใหม่มันก็ไม่ได้มันก็ต้องซื้อใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะเราต่อแล้วต่อแบบนี้แล้วไปต่อตัดไปต่อถึงตัดต่อใหม่ก็ต่อยากนะครับผม เรามีวิธีแก้เดี๋ยว จะพาไปชมคลิปตอนที่เราแก้ตอนที่มันมีปัญหาอีกรอบหนึ่ง นะครับสำหรับชุดโครงสร้างชุดนี้นะครับผมเราจะใช้เป็นเหล็กกล่องกาวาไนท์นะครับความหนาอยู่ที่2มิลนะครับผมก็คือ2มิลนะครับความหนา ทำไมถึงใช้ความหนา2มิลนะครับผมก็ คือมาตรฐานของผมนะครับผม ก็เลือกใช้ใน ขนาดเหล็ก2มิลทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมก็จะมี บางตัวที่เป็นเหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผม ก็คือจะเป็น มิล5กับมิล8นะครับบางที่จะไม่มี มิล8จะมีมิล5นะครับ ซึ่งเหล็กตัวนี้เหล็ก2มิล นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนี่จะหายากมากนะครับผม คือ มันหายากนะครับไม่มีขายนะครับเราก็ผมก็ได้แจ้งทางลูกค้าก่อนแล้วว่า คือตัวนี้มันไม่มีนะครับผมแต่ ตัวอื่นมีนะครับผมอย่าง ถ้าในกรณีมันไม่มี2มิล ผมก็ไม่เอานะครับ ก็คือผมก็สั่งเป็น 2.3 ไปเลยนะครับผม คือมาตรฐานผมไม่ต่ำกว่า2มิลนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมข้างบนนะครับจุดข้างบนว่ามันเป็นยังไง มันสวยไหมนะครับผม ก็พี่น้องนะครับผมเกษตรกรหรือว่า คนที่กำลังมองหาชุดแท่งน้ำนะครับผมก็ ติดต่อทีมงานผมได้นะครับผม ก็ลูกค้าบางคนโทรมานะครับผม โทรมาสอบถามก็กันเยอะนะครับแต่พอบอกราคาก็ว่า ทำไมช่างทำแพงจังทำแพงเหลือเกินนะครับผม ก็อย่างที่ผมทำแพงนะครับผมมันก็มีปัจจัยหลายอย่างทำไมผมถึงทำแพง นะครับ ผมจ้างช่างต่อละคนนะครับผมที่มาอยู่กับผมนะครับ คือผมจ้างช่างเขาวันละ 1,000 บาทนะครับผม หนึ่งก็นี่ก็คือปัจจัยที่ทำไมผมถึงทำราคาสูงนะครับผมเพราะเขานะครับผมคือผมเอาช่างคนที่มีฝีมือ นะครับผม มาทำและอีกอย่างก็เราเดินทางกันมาไกลนะครับผมจะให้เขาวันละ300 400เขาก็ไม่มีใครมากับเราหรอกครับ นะครับแล้วก็การกินการอยู่นะครับผมก็คือเป็นค่าใช้จ่ายของทางผมหมดทุกอย่างนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันราคาแพงและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมนะครับเลือกใช้นะครับผม วัสดุนะครับผมวัสดุอุปกรณ์ที่มันมีราคาสูงและมันมีมาตรฐานนะครับผม อันนี้ก็ลูกค้าก็ต้องเข้าใจนะครับบางคนโทรมาว่า ทำไมมันถูกทำไมมันแพง เจ้าอื่นทำถูกกว่านี้นะครับผมก็ ไม่เป็นไรครับผมก็แนะนำนะครับก็คือถ้าพี่สะดวก จ้างเจ้าอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับผม คือ ผมไปทำก็คือผมไม่ ตัวผมไม่ขาดทุนนะครับผมก็ผมอยู่ได้ลูกน้องอยู่ได้นะครับผมขอแค่นั้นนะครับผม ถ้าไม่มีงานผมก็อยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะพาเนี่ยครับตัวบันได นะครับชุดบันไดนะครับ นี่ครับ พาขึ้นไปดู ครับขึ้นก็ขึ้นแบบนี้เลยครับไม่ต้องกลัวตกนะครับผม มีที่จับมีราวจับให้ด้วยสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผม นะครับแผ่นพื้นนะครับผม ผมก็ใช้แผ่นพื้นหนาๆแบบนี้นะครับก็คือไม่ใช่ว่าเอาแผ่นบางๆมาวางให้นะครับไม่มีนะครับผมสำหรับตัวผมทีมงานผมนะครับผม นี่ครับก็เราก็ขึ้นมานะครับ ทีนี้นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก ชั้นหนึ่งนะครับบันไดจะเป็น2ชั้นชั้นละ3 เมตรนะครับผม นี่ก็ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นประตูนะครับผม ไม่ต้องบางคนละครับ ลูกน้องผมเองนะครับ ยังถามเลยว่า ใส่ทำไมใส่เพื่ออะไรนะครับผมไม่ได้ ใส่เพื่อกันขโมยหรือว่ากันคนขึ้นนะครับผมใส่เพื่อตามใจลูกค้านะครับ ก็คือลูกค้าเขาต้องการเราก็ต้องทำให้เขานะครับผม คือเราทำให้เขาประทับใจนะครับผมเขาอยากได้อะไรเราก็ทำให้เขานะครับเขาจะได้มี คือเขาจ้างเรามาแล้วนะครับผม และอีกอย่าง ลูกค้าขอแค่นี้นะครับผมเราทำให้ได้อยู่แล้วนะครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวนะครับก็คือเป็นกล่องกันขโมยนะครับผม คือพี่แกจะไม่ได้อยู่ เฝ้าที่สวนนะครับตัวแกจะอยู่ทางกรุงเทพนะครับ นานๆจะมาทีนะครับ แกก็ช่างขอเป็นทำเป็นกล่องกันขโมยให้หน่อยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ทำให้ปิดเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็รอแค่กุญแจ มาล็อกตรงนี้ก็ เปิดปิดไม่ได้นะครับผม เปิดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมเชื่อมยึดติด นะครับสำหรับ ลูกค้านะครับผมที่ต้องการกล่องแบบนี้ก็ได้ครับ บอกขอแค่บอกช่างนะครับบอกผมทำให้นะครับผม นะครับก็แค่บอกนะครับผมว่าต้องการแบบไหน ชอบแบบไหนนะครับสั่งได้นะครับ อย่างเนี่ยครับ ผมที่ผมทำแพงนะครับผมมันก็มีค่าอุปกรณ์ที่หลายอย่างที่ มันถึงแพงนะครับผม และอีกอย่างสายไฟท่อเดินสายไฟผมก็ไม่ได้เดินสายไฟเปล่าๆมานะครับผม จะร้อยท่อร้อยสายทุกเส้นนะครับ นี่ก็จะพามาชมเป็น ชุดนะครับผมเป็นตัวนั่งนะครับผมเผื่อลูกค้าอยากมานั่งพักผ่อนอยากมานั่ง ชมวิวดู ไร่ดูสวนตอนที่ต้นไม้มันเจริญเติบโตนะครับผมอยากมาถ่ายอยากมาเช็คอินตรงนี้นะครับผมก็มานั่ง พักผ่อนหายเหนื่อยตากลมเย็นๆนะครับผมก็คือ เวลาลมพัดมาอยู่ที่สูงนะครับผมมันก็จะได้เปรียบมันก็จะมีอากาศที่เย็น นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว ที่วางถ้วยกาแฟหรือว่าวางสิ่งของนะครับผม นะครับก็วางนะครับ หรือว่ามีขนมนมเนยเอาขึ้นมากินก็มาวางนะครับผมแล้วก็นั่ง ดูไร่ดูสวนดูบรรยากาศนะครับผม อีก น่าจะ อีก 2-3 ปีนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นป่าสีเขียวๆนะครับผมให้เราได้ดูให้เราได้มองนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมที่ ตอนนี้คนไทยเราไม่ค่อยนิยมแล้วนะครับผมหายากแล้วนะครับผมสำหรับคนที่จะมาปลูกป่า นะครับ ผมก็เป็นความคิดที่ดีนะครับผมสำหรับพี่แกที่อยากจะมาปลูกป่านะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมไอ้ตัว ที่มันรั่วจุดมันรั่วตรงไหนนะครับ ครับผมก็จุดรอยรั่วนะครับผมก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ ตรงรอย เนี่ยครับขนาดช่างเขา เป็นผู้ชำนาญการ คือทำมานานแล้วขนาดเอาซิลิโคนอุด ทากาว รอหนึ่งกาวแห้ง1วันนะครับผมถึงเปิดน้ำใส่ ยังมีรอยรั่วนะครับผมก็ มันค่อนข้างที่จะทำยากเพราะว่า ตัวนี้พอน้ำเต็มถังแล้วมันจะบีบ พูดง่ายๆว่ามันจะหาจุดออกนะครับผม ถ้าเรา ปิดไว้ไม่มีจุดออกนะครับผมมันก็จะหาจุดบอดที่ ถึงมันจะเล็กน้อยแต่มันก็ดันออกจนได้นะครับผม สำหรับวิธีแก้ง่ายๆนะครับผม เราไปซื้อโฟมมา ก็จะมีโฟมขายตามร้านวัสดุนะครับผมเป็นโฟม ยาท่อ PVC นะครับ ก็มายิง โฟมใส่ในร่องตัวนี้ ทั้งข้างล่างข้างบนรอโฟมแห้งประมาณ 1 ชั่วโมงเราก็เอามีดมาปาดโฟมออกให้มันสวยนะครับผมก็อยู่แล้วนะครับผม ก็สำหรับ คนไหน นะครับพี่ น้องเกษตรกรคนไหนที่ว่ายังไม่เข้าใจยังไม่รู้วิธีทำนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่าย เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมให้ดูว่า วิธียาการทำเขาทำแบบไหนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ให้ดูคร่าวๆว่า ก็ ชุดโครงสร้างนะครับผมก็ แบบนี้ทำแบบนี้นะครับผมทำไมผมถึงทำ ราคาแพงนะครับผมก็ผมไม่ได้ทำแค่วันสองวันเสร็จแล้วเอาเงิน200,000 กว่ากลับบ้านเลยนะครับผมอยู่นี่ 7-8 วันแล้วนะครับผม ก็คือ ผมทำใช้เวลาทำนะครับผมทำใจเย็นๆผมไม่ได้รีบนะครับผมก็คือผมทำไปเรื่อยๆมันมีปัญหาตรงไหนเราก็ต้องแก้ให้ลูกค้าก่อนไม่ใช่ว่า รับเงินลูกค้ากลับไปลูกค้า โทรตามว่า ท่อแตกน้ำรั่ว เล็กเชื่อมไม่เต็มหน้าทุกหน้านะครับผมแบบนี้ไม่ได้นะครับผมต้อง เช็คให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนที่ผมจะเก็บงานกลับบ้าน นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันอีก2ตัวนะครับผมก็ ที่รับไว้ตรงใกล้ๆกันก็ห่างจากนี่16กิโล นะครับผม อยู่อำเภอหนองยาไซ แล้วก็อีกเจ้าก็อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับผมก็เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผม